ครับ SanMinifarm สวัสดีครับนะ วันนี้พบพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้มาหลังเพื่อนครับ แต่แซงหมู่มาหมดแล้วครับเนาะ แซงมาพ่อทรายแมติก แซงพ่อเดชออกมาครับเนาะ มาตรงนี้เขาเอิ้นตรงข้ามท่าทรายเนาะ ท่าทรายของเขตบ้านดอนมุง เป็นพื้นที่ของเฒ่าพ่อไส้นะครับ เขมรไส้แม่สาวครับ มีงัวคือกันครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่นยากตัดไม้อยู่ บ่ได้มาก็เลยบ่ได้มาเลี้ยงทางนี้ปานใดครับเนาะ ส่วนมากก็จะเป็น SanMinifarm พ่อเดชนะ พ่อทรายมาเลี้ยงโซนนี้ครับเนาะ โซนเลาะหาดนะครับ กระเฒ่าแม่ เฒ่าแม่กลางนะครับนะ พ่ออ้วนนะครับนะ หน้าเพิ่นอยู่ไกลนี่แหละ นี่ก็มาคอกเดียวก่อนครับนะ เพราะว่ามาเลยหมู่มาเนาะ เลยเพื่อนๆมา ให้เบิ่งภาพบรรยากาศ หญ้าก็พอมีครับเนาะ กำลังเขียว แต่ว่าเข้าหน้าฝนครับ จักหน่อยน้ำก็สิมาอีกคือเก่าครับเนาะ อาจจะกินได้อยู่ช่วงพฤษภานี่แหละครับเนาะ มิถุนาถ้าฝนบ่นำก็สิกินได้อยู่แถวนี้อยู่ นี่หญ้าฮกครับนะ ท่านได้มีงัวมีควายมา มาของพ่อทรายมาน้อยๆครับนะ จักมื้อบุนี่บ่ฮู้ เห็นฮอยเพิ่นมาอยู่ครับนะ พ่อทรายแมติกมาอยู่ บาดนี้ SanMinifarm ก็มา เพิ่นบ่อยู่ครับ ว่าแต่ทีมงานมาก่อน แล่นลวงมาเลย มาพี้เลย นี่ครับบรรยากาศเฮา SanMinifarm ก็เลยต้องออกมาแล้วครับ เอ้า เอ้ยครับ พวก ถ้ายังให้เบิ่งนี่ <laughs> ได้ฮ่มอยู่ล่ะ สำบายบือครับ ง่อยใหม่อยู่นี่ มีฮ่มพร้อมครับนะ เป็นฮ่มอย่างดีครับ ฮ่มไม้ เคิ้นหยังโน ไม้กังหุ่งครับนะ เฮ็ดแป้นเฮ็ดหยังครับ ต้นใหญ่นี่เป็นแป้นเผาถ่านดีครับ ไม้แข็งครับ ไม้แข็งกับ เฮ็ดเตียงเฮ็ดหยังได้หมดล่ะครับเนาะ อ่ะ เป็นไม้เนื้อดี แต่ว่าพุ้น จังซี่เองก็ถืกคิงแหละครับเนาะ SanMinifarm ก็ทั้งน้ำทั้งตอนอยู่นี่เลย <laughs> สบายแล้วครับมื้อนี้ แต่เกิดว่าเพิ่นอยู่ก็อยู่นี่เลยครับเนาะ มื้ออื่นนี่สิดิ่งมานี่เลยนะครับนะ คาดว่าอยู่นี่ใส่ไม้แดงอยู่พุ่น แป้งๆแป้งอยู่ฟากพุ่นครับ โน่นอยู่ทางพุ่นก็มีครับ แต่เป็นหญ้าไส้ครับ หญ้าคล้ายๆแพงโกลานะ เป็นหญ้าแพรก หญ้าไส้เนาะ หญ้าให้ไปไหว้ครูนี่แหละ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สมโชคเขาลุยต่อ ลุยยอดหนาโพด ยอดไม้ลาบโอ นี่ครับ หญ้าฮังกา ก็อ่อนๆอยู่ครับเนาะ ใบ กินไปกินมาก็สินี่อยู่ ถ้าเอามีดมาถาง ถางเป็นทางย่างก็สิดีอยู่ครับเนาะ แต่ว่าจะเลี้ยงโดน เพราะว่าถ้าฝนตกนำๆนี่ บ่อนนี้จะบ่แห้งนะครับเนาะ น้ำก็จะเข้ามาอีก ถ้าทิ้งช่วงอยู่จัก วางจักอาทิตย์หนึ่งนี่ครับ สิได้กินโดนเติบอยู่ครับนะ คุณครับบรรยากาศเฮา คลิปก่อนหน้าก็น่าจะเป็นฝนตกไล่ครับ ว่าจะถ่ายกลับบ้านยาวๆครับเนาะ มาเลี้ยงกะปลาทำมูลได้ข้ามฟากมาได้ประมาณ 2-3 มื้อแล้วครับเนาะ น่าจะ 3 มื้อแล้ว 3 มื้อนี้ครับเนาะ 3 มื้อที่ถ่ายคลิปนี่แหละ ครับ อากาศอบอ้าวครับ มากับฝนตกไปรอบนึงแล้วครับเนาะ ตอนข้ามมาฝนตก แม่เจยสิออกไปไส แม่เจย แม่เจยนี่พาย่างครับเนาะ พู้นครับ ออกก่อนหมู่พู้น จักสิไปไส ผักแว่น กินผักแว่นครับเนาะ อยู่บ้านนี่ผักแว่นครับเนาะ กินดีครับ สิย่างไปไสบ่แม่เจยเฮานี่ บ่มักอยู่ครับ ถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็จบเลยครับเนี่ย ทางพุ้นก็จะเป็นของทำไม้กลางกับเขา ถ้าพอไหวครับเนาะ ไม้กลางก็มีเขา เป็นลูกเขาครับ เพิ่นเอาครับปีนี้ ก็เอาก็ต้องเอาตัวครับเนาะ ว่าซั่น มีฟาร์มก็ต้องรัดไว้ครับเนาะ ถ้ามีของบ่ได้เพิ่นไปบ่นานครับเนาะ ปกติก็จะมาโซนนี้ครับเนาะ ออกไปนี่ครับ พอดีมีน้ำครับ ไปบ่ได้ครับเนาะ รู้สึกว่าจะมีด่างมีมองครับนะ มีน้ำไปบ่ได้ครับโซนนั้น ก็จะขึ้นโนนมานี่ได้อยู่ครับนี่ ขึ้นไปนี่จักหน่อย แต่ว่าก็ต้องข้ามน้ำคือเก่าครับ ไปบ่ได้ครับ ถ้าน้ำหลายจังซี่ ฮะ อยู่น้ำหลาย น้ำจะลดช่วงไหน ใกล้จะเกี่ยวข้าวนู่นมั้งครับเนาะ น้ำก็จะลดแถวนี้ครับเนาะ ครับ จะอยู่บ่ครับมื้อนี้ แต่ว่าคนเลี้ยงก็ว่าสำบายแล้วครับนะ พื้นที่ อ้าว เบิ่งครับ เบิ่งอีกรอบครับนะ เบิ่งอีกรอบ ที่แล้วครับ ต่อมาอย่างดี นี่ที่พำนักอย่างดี ทำความสะอาดจักหน่อยครับเนาะ ปลวกเอามดเอาแมงออกจักหน่อย ให้มันเปลือกเกลี้ยงๆแหน่ก็สินั่งสำบายครับ นอนเว็นได้พู้นแหล้วครับเนาะ ถ้ามีแนวปูครับ บ่ปูก็นอนไปตั๋วครับ อยู่ป่าอยู่ดงตั๋วนะ ต่อกังหุ่งครับ ได้อาศัยทุกปีครับนะ ปีนี้อาจจะฮกเหื้อจักหน่อยครับนะ ไมยราบนี่ปราบบ่ได้ครับ ยังเผายังขึ้นครับ ยกเว้นสิตัดตัดตัดแล้วก็กองไว้ครับเนาะ กองปกไว้ก่อน บ่ให้หน่อเพิ่นขึ้นได้ บ่ให้เม็ดเพิ่นขึ้นได้ครับ เม็ดเพิ่นเหี่ยลงนี่ครับเนี่ย แล้วก็ให้น้ำมาท่วมเรื่อยๆครับ น้ำมาท่วมก็บ่เป็นหยังครับ เม็ดเพิ่น น้ำท่วมหลายรอบแล้วครับเนาะ น้ำท่วมแช่จังตั้งโดนครับ แต่ว่าประมาณว่าถ้าพวกไม้หมู่นี้จะ เมล็ดเพิ่นอาจจะห่อหุ้มไว้ครับเนาะ โดนน้ำโดนหยังบ่เปื่อยบ่เน่าครับเนาะ ครับ แล้วก็จะเฮ็ดให้เพิ่นแพร่พันธุ์ได้ดีครับ นี่แฮ่งเผาแฮ่งจุดแฮ่งจูดแฮ่งขึ้นครับเนาะ หนากว่าเก่าครับ เบิ่งติละครับ นี่เพิ่นก็มาทำความสะอาดอยู่ครับนี่ ตัดไม้น้อยออกจากป่ายูคาเพิ่นนะครับเนาะ ปีนี้นี่ครั้งแรกครับเนาะ ที่ข้ามฟากมานะ ข้ามป่าทางมูล ข้ามฟากมูลมา มาเขตรัตนะก็ได้มาเลี้ยงทางพี้ครับ เลี้ยงตรงนี้ครับ มื้อแรกครับเนาะ ของที่ไฮ่นะ ที่ไฮ่ที่นา มันเคยเฮ็ดนาอยู่ของพ่อไส้ เพิ่นเขมรไส้จังซี่เนาะ แม่สาวเนาะ นะครับ บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับนะ ลมแน่ฝนแน่ครับนะ เห็ดขมก็ออกแน่ครับนะ เห็ดขมก็ว่ายไปแล้วรอบนึงครับนี่ ว่ายรอบแรกนี่ครับ รอบแรกว่ายไปแล้วนะ SanMinifarm ก็ได้มาน้อยๆครับเนาะ เอามาเบิ่งจักหน่อยครับ ได้มานิดนึงครับเนาะ เอ้ย ชุบ นี่ครับ งัวบ่ทันอยู่ครับนี่ ก็สิได้มาอยู่ บานแล้วครับ บานตะไทยละ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เห็ดขมเอา เก็บไปเก็บมาก็ได้แกงครับ ได้แกงสองมื้อแล้วครับนะ แขวนไว้ก่อน แกงสองมื้อ มื้อนี้ก็คาดว่าจะเอาไปก้อยยำครับนะ มีที่แขวนอย่างดี <laughs> เมื่อวานนี้เป๋าสะพายเป้นี่ เป้นี่เปียกครับ ฝนตกไหล มื้อนี้สมาชิกมาสามครับนะ ดัมมี่พู้นอยู่ไกล แล้วก็หมูกับหมีครับ หมูนี่ลูกหมีครับ หมีครับ เป๋กับไปแล้วครับนะ เป๋กับโคกก็เรียบร้อยครับนะ จะเหลืออยู่นี่ครับนะ ดีโดก็บ่ได้อยู่บ้านแล้ว ดีโดไปหากินแต่ป่าครับ ดีโดออกไป อารมณ์ดีก็มา ก็จะเหลือด่างอยู่บ้านตัวหนึ่ง ลูกของแม่หมูครับตัวหนึ่ง นอกนั้นก็จะมีอยู่ส่ำนี้ครับนะ ฟ้าฮ้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่ครับ จักหน่อยก็อาจจะได้หยุดนะครับนะ ฟ้าวอัดก่อน เดี๋ยวหาฝนมาอีกครับ ดูขี้ฝ้าครับนะ ขี้ฝ้า ลมพัด ลมพัดตึงครับนะ อยู่แล้วครับนะ อัดให้เบิ่งให้จักหน่อยครับ ภาพบรรยากาศเฮาก็นี่ครับ พื้นหญ้าครับ เบิ่งติล่ะครับ มายาลาบเลยครับ เห็ดเขียวนะ มายาลาบเลยครับนะ บ่ลงไปไส <laughs> นั่งถ่าย นั่งถ่ายเลยครับ ว่าจะรอไปหาเห็ดจักหน่อยครับนะ หาเห็ดก็จะหาเห็ดยูคา เห็ดขมครับนะ ออกไปโซนนี้ครับนี่ ไปด้านนี้ครับ ไปด้านนี้ครับนะ ไปนี่จักหน่อย ไปหาป่านี่จักหน่อย ก็จะ เอา อะไรก็น้อยๆ เอาลงฝั่งมูลครับนี่ น้ำมูลจักหน่อยซั่น เอา นี่อยู่ฝั่งมูลนะครับนะ ตาซ้ายจะอยู่ด้านนี้ เอา ลงบ่ได้ครับ เอา ออกมานี่กันครับ หกครับ หกอีหลี ครับ ฝั่งมูลครับ เป็นท่าลงกินน้ำท่าหนึ่งครับนะ ฮอยหมาตัวนี้ <laughs> หมาลงอาบน้ำครับ ดำมีนี่ครับ จะเป็นฟากนี่เป็นทำเลบ้านดอนโมงครับเนี่ย ครับ ท่าดูดเรือครับ ดูดขึ้นไปพู้นแล้วครับนะ ดูดกลับนี่ครับ ดูดเอาทรายครับนะ ท่าดูดเรือท่าทรายครับนะ นี่ครับ แล้วก็อีก ตัวนี้เครื่องสูบน้ำของบ้านดอนโมงครับนะ ดอนโมง เขตโพนทรายครับ เซาะมาเรื่อยครับ ฝั่งพุ้นก็เซาะ ฝั่งนี้ก็ไหลลงครับเนาะ นี่ท่าขึ้นครับนะ วันนี้พอส่ำนี้แล้วครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกำลังใจครับผมเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม